สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ 31 นะครับสิงหาคม 2566 นะครับคลิปนี้มัดรวม 4 หน่อยนะครับผม ก่อนเข้าไปรับชมนะครับก็ขอฝากคำเตือนพี่ๆนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆ เรามาดูรอบโค้งสุดท้ายกันนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ก็ถือว่า ปังอยู่นะครับพี่ๆในโค้งสุดท้ายถือว่าปังนะครับ เมื่อวานผมให้วิ่ง5นะครับรูด0ไปผลที่ออก เฉพาะกิจ318กับ20นะครับรอบแรกของเราใครเอา0ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่0220มาในตัวกลับนะครับ ส่วนรอบพิเศษ610กับ83นะครับพี่ๆใครวิ่งรูดที่0นะครับเข้าไปที่0110นะครับพี่ๆตารางนะครับตารางแตก3ตัวนะครับ610นะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม ส่วนในรอบปกติ551กับ11ของเรานะครับพี่ๆมาในเลขตารางนะครับ51นี่เลยนะครับสรุปควบคู่ไปด้วยนะครับผม ส่วนรอบ VIP 65353นะครับในรอบนี้นะครับใครวิ่งรูดที่5นะครับพี่ๆเด้งบนเด้งล่างเข้าไปที่ตัวเน้นตรงๆนะครับ นี่เลย ก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ก็ถือว่าปังมากๆนะครับพี่ๆ ผมคิดว่าเนาะพี่ๆน่าจะมีโชคกันในตัวนี้นะครับเพราะว่า เขาเด้งบนเด้งล่างเลยนะครับ มาดูแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆ มาดูแนวทางวันนี้นะครับ เลขตารางของเรา 9 2 5 1 7 8นะครับ ส่วนสายเจาะ สายวิ่งในโค้งสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในที่เลข7เลข7นะครับผม อันนี้วิ่ง7เนาะ วิ่ง9รูด7นะครับพี่ๆเอาผมให้วิ่ง9รูด7ก็แล้วกันนะครับ7กับ9ชอบพอๆกันนะครับ นี่ครับผมวิ่ง9รูด7นะครับผม71 72 75 78 91 92 95 98 นะครับผม 3 ตัวให้ไปที่ 972 795 นะครับผม นี่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่ๆ นี่เลยนะครับผม 9 กับ 7 นะครับ ใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับ จับวินที่เลขตารางได้นะครับผม คลิปนี้ก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะ ผมก็ขออวยพรให้วันนี้ให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ดวงเฮงดวงปังก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดนะครับผม คลิปนี้กราบสวัสดีครับ